เลยนะครับ
แอดมินจัดการเอาไปอยู่กับโคตรแม่มันเลยค่ะ
พิมพ์รหัสตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะพี่อะไรเนี่ย
อี
ฟัง E133
พี่ฟังค่ะ ไม่ชื่อฟังใช่ไหม
ใช่ครับ พี่ฟัง
โอเคโอเคพี่ฟัง E133 ค่ะ
โอเคพี่
พี่สุรอรหัสต่อไป
กติกาการ F นะครับก็คือพิมพ์รหัสตามด้วยชื่อเล่นมานะโอเคไหม
มา ชอบไปลาต่อไปเลยเอาไอ้นั่นเข้าโกดยัง
นี่ เอาแล้ว
โอเค เอาเข้าโกดไปอยู่กับแม่มันเลย
3 โล 3 โล 6ครับ
3 โล 6ค่ะ3 โล 6
3 โล 6 1,107 บาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
1,107 บาท
1,107 บาทค่ะ
1,107 บาท 1,107 บาทเอาไป
7 บาท
1,000 บาทถ้วนค่ะ
เอาไป 1,000 บาทถ้วนนะครับพิมพ์รหัสตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับพิมพ์รหัสตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะ
1,000 บาทนะคะ ไป รหัสตามด้วยชื่อเล่นค่ะ E134 รหัสตามด้วยชื่อเล่น
พี่เดียวเอ้ยไม่ใช่ พิมพ์รหัสตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับอันนี้ E134 นะครับ E134 นะ
โอเคโอเคคุณแม่ทุกคนใจเย็นทุกคนน่ารักมาเลยค่ะ E134 แม่ E134
E134 นะ
รับพิมพ์รหัสกับชื่อเล่นมาเลยรับพิมพ์รหัสกับชื่อเล่นมาเลยค่ะ
E134 พิมพ์รหัสกับชื่อเล่นมาเลยนะครับ
ที่พี่แพรค่ะ
พี่อะไรนะครับ
ปิดที่คุณพี่
พี่แพรขอบคุณมากครับผม
ปิดที่พี่แพรนะคะ
นี่ไปกันต่อเอาหนึ่งลูกไป
ไป เนี่ยขึ้นบ่อยๆโอนเงินบัญชีเดียวเท่านั้นนะคะกรุงไทยนายไพวัน
4 โล 2ครับ
4 กิโล 2 1,275 บาทค่ะ
1,275 บาทเอาไป1200พอครับ1200 พอ
1200นะคะ E135
E135 มา E135
เธอไม่ต้องตะเบงเสียงแข่งกันเพราะว่าเสียงเธอมันไม่ได้ยินหรอกเขาบอกเสียงเบาเดี๋ยวเขาพูดเองเขาอยู่หลังกล้อง
โอเค E135 ครับมา
E135 ค่ะ 1,200 ค่ะรับพิมพ์รหัสกับชื่อเล่นนะคะพี่เหมียวมารหัส
ครับผม
E135 ดีกว่านะคะรหัส E135 ได้เลยค่ะ 1,200 นะคะ
1,200 บาทครับ
รับพิมพ์รหัสกับชื่อเล่นได้เลย รับพิมพ์รหัสกับชื่อเล่นได้เลยนะคะ E135 1,200 ค่ะ
เสียงขวดเบามากค่ะ
มาเลยมาเลย E1 ฟังเสียงดิฉันนะคะดิฉันอยู่หลังกล้องนี่ E135 1,200 รับพิมพ์รับได้เลยค่ะรับพิมพ์รับพี่ศิริรัตน์มารหัสนี้นะคะ พิมพ์ E135 มาได้เลยตามด้วยชื่อเล่นวิธีการ F ใส่รหัสกับชื่อเล่นพอนะคะคุณแม่
ครับผม
วิธีการ F ใส่รหัสกับชื่อเล่นนะคะ E135 1,200 บาทรับใส่รหัสกับชื่อเล่นได้เลย
มีไหมมีไหม
รับใส่รหัสกับชื่อเล่นมาเลยค่ะรับใส่รหัสกับชื่อเล่นพี่ชาร์จแบตอยู่มันเสียบไมค์ไม่ได้ฟังเสียงดิฉันเป็นหลักเลยฟังเสียงดิฉันเป็นหลัก E135 1,200 ค่ะ รับใส่รหัสกับชื่อเล่นรับใส่รหัสกับชื่อเล่นนะคะพอดีแบตโทรศัพท์หมดค่ะก็เลยต้องชาร์จแบตนิดนึง รับใส่รหัสกับชื่อเล่นนะคะ E135 1,200 บาทค่ะ
ครับผม
รับใส่รหัสกับชื่อเล่นมาเลยพี่เหมียวค่ะพี่เหมียวค่ะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ขอบคุณครั
E 135ปิดที่พี่เหมียวนะคะ ต่อไปเลยค่ะ E 136ค่ะ พี่เก๋รบกวนไปรหัสต่อไปนะคะ E 136
น้ำหนักค่ะ
น้ำหนัก 3.9 โลครับ
3 กิโล9 1,191 บาทค่ะ
เดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่3กิโลเท่าไหร่
3 โล 3 โล 8
3โล 8
3 กิโล8ค่ะ3กิโล8
1,163 บาทค่ะ
1,163 บาท เอาแค่1,100 บาทพอค่ะ1,100 บาทพอค่ะแม่1,100 บาทนะคะ รหัส E 136 1,100 บาทค่ะ E 136 1,100 บาทค่ะ
1,100 บาทนะครับ
พี่เก๋ค่ะปิดที่พี่เก๋นะคะ
ขอบคุณครั
พี่เก๋ขอบพระคุณมากนะคะ
บ
พี่เก๋ไปต่อเลยค่ะ
น่ารักมาก นี่ไป
ต่อไปพี่แพรไปรหัสต่อไปนะคะ
3 โล 8ครับ
โอนเงินบัญชีกรุงไทยนายไพวันเท่านั้นนะคะ
3กิโล 8
ขึ้นเตือนบ่อยๆนะแอดมิน
1,163 บาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
1,163 บาทค่ะ
1,163 บาท เอา1,100 บาทค่ะ
1,100ครับ
1,100นะคะ E 30 E 137 1,100ค่ะ
พี่สุมารหัสนี้ค่ะ
1,100นะคะ ไปเลยค่ะ1,100มาเลยแม่1,100 E 137นะคะ วิธีการ F ใส่รหัสกับชื่อเล่นพอนะคะ แม่รหัสกับชื่อเล่นนะคะ มาเลยค่ะ E 137 ค่ะ
เล ย
E 137มาเลยค่ะ ใครรับใส่รหัสกับชื่อเล่นเท่านั้นนะคะ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วนะคะ
มาแล้วเย้
ปิดที่คุณพี่สุคนสวยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
มาแล้วนี่
ต่อไปรหัส
E 138ค่ะ
E 138นะคะแม่ E 138
3 โล 4ครับ
3กิโล4 1,051 บาทค่ะ
ลูกสวยมาก 1,051 บาท เอา 1,000 บาทพอค่ะ 1,000 บาทนะแม่นะ ใช่ค่ะพี่มันจะมีไม่ใช่นะพี่ระวังมิจฉาชีพนะ มันจะมีลิงก์นะคะ มันเป็นระบบดูดอัตโนมัติจะมีลิงก์ส่งไปนะคะ โอนเงินกรุงไทยนายไพวันเท่านั้นบัญชีอื่นเป็นมิจฉาชีพทั้งหมดนะคะ E 138 1,000 บาทค่ะ รับพิมพ์รับเลยนะคะ ใส่รหัสกับชื่อเล่นค่ะ
มาครับ
รับใส่รหัสกับชื่อเล่นนะคะ ใส่รหัสกับชื่อเล่นมาเลย ใส่รหัสกับชื่อเล่นนะคะ E 138ใส่รหัสกับชื่อเล่นมาเลย รหัสกับชื่อเล่นค่ะ รหัสกับชื่อเล่นนะคะ วิธีการ F ใส่รหัสกับชื่อเล่นได้เลยค่ะ E 138 1,000 บาท หมุนลูกให้ดู ทุเรียนเราเป็นทุเรียนหมอน
พัชริน
ปิดที่คุณพี่พัชรินค่ะ ต่อไปค่ะ
มาเลยนี่เอาไปเลย
E 139จ้
ลูกสวยมากหมุนให้เขาดูวางแนวตั้งนี่ค่ะนี่เป็นหมอนทองเกรด A นะคะ E139 น้ำหนักเท่าไหร่คะ
3.4 กิโลครับ
3.4 กิโลค่ะ
1,051 บาทค่ะ
1,051 บาทเอา 1,000 บาทค่ะคุณแม่ 1,000 บาท 1,000 บาทค่ะรหัส E139 นะคะสั่งของแพรรี่โอนเงินบัญชีแพรรี่เท่านั้นถ้าไม่โอนเงินบัญชีอื่นไม่โดนมิจฉาชีพหลอกแน่นอนค่ะ
9ค่ะ
E139 1,000 บาทค่ะ
ครับผม
รับใส่รหัสกับชื่อเล่นมาเลยค่ะ E139 นะคะ ปิดที่คุณพี่แพรค่ะแชร์ให้ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
เย้ ขอบคุณครับไป
ต่อไป เลย
4 ไอ3.9 โลครับ
3.9 กิโลค่ะ
1,191 บาทค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
1,191 บาทค่ะ
1,150 บาทพอค่ะ 1,150 บาทรหัส E139
E140
E140 แล้วค่ะ E140 แล้วนะคะคุณแม่ E140
มาเร็ว
E140 ใส่รหัสและชื่อเล่นได้เลยค่ะ
ค่ะราคาที่บอกรวมส่งแล้วนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า
ราคารวมส่งเรียบร้อยแล้วนะคะราคาพร้อมส่งเลยแม่ราคาพร้อมส่ง E140 ค่ะ 1,150 บาทนะคะ
1,150 บาทนะครับ
รับใส่รหัสกับชื่อเล่นเลยค่ะใส่รหัสกับชื่อเล่นมาเลยนะคะคุณแม่ใส่รหัสกับชื่อเล่นได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะใครต้องการมากกว่าหนึ่งลูกบอกได้นะคะ
พี่เกด E140 นะจ๊ะ
E140 ค่ะพี่เกดขารบกวนนิดนึง
ครับ
E140 นะคะ ไป140แล้วค่ะแม่ไปเลย E140 รับพิมพ์รหัสกับชื่อเล่นนะคะวิธีการรับใส่รหัสกับชื่อเล่นได้เลย รับใส่รหัสกับชื่อเล่นเลยนะคะ มาเลยมาเลย
มาไหมครับ140มาไหม
E140 ค่ะ รับใส่รหัสกับชื่อเล่นมาได้เลยค่ะ E140
มาแล้วครับ
1,150 บาท
พี่อะไรเนี่ยพี่เกดครับ
ปิดที่พี่เกดนะคะกราบขอบพระคุณค่ะไปต่อเลยค่ะ
เอาตรงนี้เลย
ลูกสวยๆนะคะหมอนทองคัดเกรดจันทบุรีค่ะ
3.6 กิโลครับ
3.6 กิโลนะคะ
1,107 บาทค่ะ
1,107 บาทเอา 1,050 บาทค่ะ 1,050 บาทนะคะ E141 E141 1,050 บาทนะคะ E141 1,050 บาทรับพิมพ์รหัสและชื่อเล่นมาเลย รับพิมพ์รหัสและชื่อเล่นมาเลยค่ะ
มาครับพิมพ์รหัสครับ
E141
E141 นะครับ
E141 ค่ะ กี่วันของถึงของส่งวันพรุ่งนี้เลยนะคะ ของส่งวันพรุ่งนี้เลย ปิดที่พี่นาที
เอ้ ย
ใครที่กลัวน้องฟอร์ดจะเหนื่อยนะคะช่วย F ด้วยค่ะ
ไม่เหนื่อยครับ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ขอสองลูก
ขอสองลูกสวยๆ
ได้เลยสบายมาก
เพิ่งสลับกันขายในบ้านฟ้านะคะพี่
มาเลยมา
ถ้าแบบเอ็นดูเราสองคนเอ็นดูน้องช่วย F ด้วยนะคะ
6 กิโลครึ่งครับ
ถ้าพิมพ์เฉยๆไม่ช่วยซื้อไม่ช่วยอะไรมันติดนิสัยป้าข้างบ้านนะคะมันบั่นทอนคนขายของ
ไม่เหนื่อยผมไม่เหนื่อยสบายมาก
คนขายของเนี่ยมันเขาต้องสู้นะคะขายของนู่นนี่นั่นยืนขายของมันไม่มีงานไหนที่ไม่เหนื่อยหรอกค่ะมีแต่คนเป็นง่อยนั่งแดกนอนแดกนะคะที่ไม่เหนื่อยแต่คนทำงานทุกคนเหนื่อยหมดค่ะไม่ว่าคนหน้าบ้านหลังบ้านทุกคนเหนื่อยค่ะ
ใช่
แต่การเหนื่อยมันมีค่าตอบแทนที่รออยู่นะคะมันไม่ใช่เราไม่ใช่ว่าเหนื่อยเปล่าเหนื่อยอะไร แล้วจะไปสอนลูกมึงยังไงแค่ขายของแล้วแค่นี้ก็บอลดูเหนื่อยดูอะไร
มา
สอนลูกสันดานให้ลูกสบายเหรอ
เท่าไหร่ครับ
1,919 บาทค่ะ
1,919 บาท
1,919 บาทเอา 1,850 บาทค่ะ
โว้
พี่อะไรขอคะรหัสนี้พี่ขออีก2ลูกรหัสต่อไปนะคะแม่
ย
เอาใครอยากได้ใส่รหัสพร้อมชื่อเล่นมาเลย
ชื่อเล่นมาเลย
พี่
ค่ะ
ครับ
กัญญาพัฒน์เอาไหมคะ พี่กัญญาพัฒน์ขา
เอาพิมพ์รหัสพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้า
พี่กัญญาพัฒน์เอาไหมคะ
พี่กัญญาพัฒน์ครับพี่กัญญาพัฒน์
พี่กัญญาพัฒน์เอาไหมเอ่ย
เอาไหมครับ
พี่กัญญาพัฒน์เอาไหมคะ ถ้าเอาพิมพ์มาได้เลยนะคะคุณพี่กัญญาพัฒน์ รับพิมพ์รับได้เลยพี่กัญญาพัฒน์ที่ขอ2ลูกยังอยู่ไหมคะ
เย้
ปิดที่พี่เหมียวค่ะใช่คนที่ขอไหมเอ่ย
ขอบคุณครับ
โอเคขอบพระคุณค่ะคุณพี่ที่ขอ
เอาสองลูกไหมหรือว่าเอาลูกเดียว
เอา2ลูกค่ะ2ลูกได้เลย
มานี่เลย
พี่เหมียวเป็นคนขอใช่ไหมต่อไปค่ะ
6 กิโล 9ครับ
6 กิโล 9นะคะ
2,031 บาทค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
2,031 บาท
2,031 บาท
2,031 บาทเอา 2,000 บาทพอค่ะ
2,000 บาทพอครับมารับพิมพ์รับรับพิมพ์รหัสตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับ
2,000 บาทพอค่ะรหัส E143 นะคะแม่
มา
E143 2,000 บาทถ้วนค่ะ E143 ค่ะ
E143 นะครับ
หมอนทองเนื้อหนึ่งจันทบุรีเท่านั้นนะคะ E143 ค่ะ
E143
E143 นะคะ E143 ค่ะ
มาครับ
พี่เกต
มา 143เลย
143 แล้ว
พี่เกตไป143นะคะ
มันดีเลยนิดนึง
มันดีเลย
เหรอ
ใช่มันดีเลย มาครับมา143เลย
E143 แล้วนะคะคุณแม่มาเลยค่ะ สองลูกสวยๆนะคะรับใส่รหัสและชื่อเล่นมาได้เลยค่ะ วิธีการ F ใส่รหัสและชื่อเล่นนะคะ
รหัสและชื่อเล่นมาเลยนะครับ
รับแล้วจ้ะ พี่กัญญาค่ะพี่กัญญา
พี่เอ
พี่กัญญาอ๋อพี่กัญญาขอบพระคุณค่ะมีใครอยากได้อีกไหมขอสองลูกหน่อยได้ไหม
ที่เขาของ
ได้ครับสองลูกเลย
ทุเรียนเราสวยมากนะคะวันนี้หมอนทองเนื้อหนึ่งนะคะคัดเนื้อคัดเกรดให้นะคะ
6 กิโลครับ
6 กิโล 1,779 บาทค่ะ
1,779 เอา 1,700 ถ้วนพอ
อุ้ย 1,700 ถ้วนเลยครับ
ทุเรียนคัดเกรดจริงค่ะพี่เอ๋วันนี้ลูกสวยมากภูสวยนะคะ F ได้เลยไม่ผิดหวังหมอนทองเนื้อหนึ่งจันทบุรี 1,700 ค่ะรหัส E144
E144 นะฮะ E144
E144
1,700 เท่านั้น
พี่เกดพี่เกดสงสัยเอ็งจะไปช้า
1,700นะคะ E144
1,700 ครับ 1,700
F ใส่รหัสมาได้เลยค่ะ ปิดที่พี่หนุ่มค่ะต่อไปเลยค่ะแม่
มาเลย
โอนเงินเรียบร้อยขอบพระคุณพี่สิริรัตน์นะคะ
7 โลครับ
7 กิโล
7 กิโล 2,059 บาทค่ะ
2,059 บาทเอา 2,000 บาทถ้วนค่ะ
เอาไป 2,000 บาทถ้วนนะครับเอาไป 2,000 บาทถ้วน
2,000 บาทถ้วนๆเลย 2,000 บาทถ้วนๆเลย 2,000 บาทถ้วนๆเลยนะคะ 2,000 บาทถ้วนๆเลย 2,000 บาทถ้วนๆเลยค่ะแม่รับพิมพ์รับมาเลย 2,000 บาทถ้วนๆเลย
เอาปลามาในเนี้ย
ไป E145 ค่ะ
มาเลยครับ
ลูกสวยๆเลยนะคะพี่
E145 ลูกสวยๆเลยนะ E145
E145 นะครับ E145
E145 มาเลยแม่ E145 นะคะ
พี่เหมียวมา145เลยครับ
มันดีเลยเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ใช่ดีเลยนั้นมาก
ดีเลย์มากเลย
ใช่เหรอทำไมอย่างนั้นน่ะ
ใช่ จริง อ่ะให้ดู
ดีเลยมาก มากเลยแหละ
ดีเลยดีเลย
เป็นเพราะอะไรวะ
เนี่ยฟอร์ดพี่จะยก2 นิ้ว
เย้
ปิดที่พี่ปิกนิกค่ะต่อไปเลย
ไปเล
มีคนเอฟนะแต่มันดีเลย
ย มันก็ออกอยู่นะ
เดี๋ยวลอง
บาทครับ
อ๋อ
เท่าไหร่นะ
เน้นมาพรึบเดียวพร้อมกันเลยนะ3-4เน้นที
พี่เล็กเดี๋ยวมารหัสนี้อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
2 ครับ
ไม่เท่าไหร่
6 โล 9ครับ
2,031 บาท
2,031เอา 2,000 ค่ะ 2,000 บาทค่ะแม่ 2,000 บาท
เอาไป 2,000 บาทครับเอาไป 2,000 บาทเลย
2,000 บาทค่ะ E146 ค่ะแม่
E146 นะครับ E146 2,000 บาทครับ
E146 2,000 บาทค่ะ
เข้าแล้วออกใหม่นะจ๊ะ มาแล้วจ้า
E146 ค่ะ
มาแล้ว
พี่เหมียวค่ะโอ้ยพี่เหมียวขอบพระคุณค่ะ
เย้
เน็ตช้ามากๆครับ
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
อ้าว ไปเลย
เหรออาร์มเน็ตช้าเหรอเนี่ยหนูเปลี่ยนเป็น
มา
Wi-Fi ละ
โอเคมาพร้อมเลยถ้าใน Facebook นี่ขายสนุก
ไป
7 โล 2 ครับ
7 โล 2 ค่ะ
7 กิโล 2 2,115 บาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
2,115 บาทครับ
2,115 บาท 2,070 บาทพอ
เอาไป 2,070 บาทพอครับ
2,070 บาทค่ะ E147
E147 นะฮะ E147 แล้ว
2,070 บาทต้าเอาไอ iPad mini อาจารย์มาด้วย 2,070 บาท อะไร อยู่เล่นนั่นแหละดู
2,070 บาทนะฮะ E147 ครับ
E147 ค่ะ E147 นะแม่นะ 2,070 บาท 2,070 บาทค่ะแม่ E147 ค่ะ ประมาณกี่วันกินครับโอ้ถ้าอยู่เชียงใหม่ไปถึงบางทีแค่วันสองวันอาจทานได้เลย
ได้
E147 ค่ะ 2,070 ค่ะ
มา E147 นะฮะ E147 มาเลยครับ
หนูยังดู
พี่
ปิดที่พี่โบตันค่ะ
ใช่ครับพี่โบตันครับมา
พี่โบตันค่ะ E147 พี่โบตันได้นะคะต่อไปเลยค่ะ
โอ้
พี่เล็กมารหัสนี้นะจ๊ะ
มันดีเลยนิดนึง
ต่อไปค่ะ E148
มา7 โล 9ครับ
7โล 9 ค่ะ
7 กิโล 9นะคะ 2,410 บาทค่ะ
2,410 บาทเอาไป 2,350
เอาไป2,350ครับ หาดใหญ่ 2-3 วันก็ถึงแล้ว
หาดใหญ่ถึงเร็วอยู่ค่ะ
ใช่
3 วัน
ไม่นานไม่นาน แล้ว
2,350 บาทค่ะลูกสวยๆใหญ่มาก
ครับ E148 ครับ
E148 ค่ะรับพิมพ์รหัสและใส่ชื่อเล่นให้หนูหน่อยนะแม่นะ
เย้
เท่าไหร่นะ
คุณนิดครับ
พี่เล็กค่ะทุเรียนร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณค่ะ
เฮ
เขาตามเรามาจาก
้ยขายดีเลย
ไอ้ตอตอไหม
ขายดีเลย
เขาตามมาจากเราจากตามมาจากตอตอ
ต่อ เฮ้
เหรอ
ยเอาดี
พี่เล็กขอบพระคุณมากนะคะ
8 โล 6ค ครับ
8 กิโล6 2,606 บาทค่ะ
อะไร อีกแล้ว โอ้ย
2,606 บาทค่ะ
2,606 บาท
2,606 บาทเอาไป 2,550
2,550 บาท
ขอลูกละ5 โล
ไ
เดี๋ยวจัดให้นะคะแม่
ด้เลยพี่ผมจัดให้มา
2,550 2,550 ค่ะ
เลย
E149 นะคะ 2,550 โอนเงินเรียบร้อยขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ชลบุรีวันเดียวถึงเลย
จริงชลบุรีวันเดียวถึงเลย
2,550 ค่ะแม่รับ
สอง
ใส่รหัสนะชื่อเล่นมาเลย
มาเลยครับ เย
ปิดที่พี่ตาลค่ะต่อไปเล้ ย
ลูกเดียวบ้าง
อะไรกัน แล้วให้ฉันกินทุเรียนก่อนนอนอีกแล้วฉันก็ทุกคนดูทุเรียนเราอันนี้สุกแล้วนะคะอันนี้ขอแม่ค้าขอกินก่อน
นี่มีคนบอกขอ5 โล
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้5 โลเลย
F พ่อค้าได้ไหมเขาขอ F ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
1,499 บาทค่ะ
มีแฟนแล้ว
จบไป
1,499 บาทค่ะ
เอาไป
ยั่วเหลือเกิน
1,400 บาทครับ
ฮะ
เอาไป 1,400 บาท
1,400 บาทค่ะ เขาบอกกินเยอะกินไม่เยอะมันจะช่วย เขาผ่านได้ <laughs>
มาเร็วมาเร็ว
ไปเลย
ใครที่ขอไว้ใครที่ขอไว้
อันนี้ 150นะฮะรหัส E150 พิมพ์รหัสตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับ
ลูกนี้สวยมากเลยให้เขาดู
ใช่มีคนบอกว่าขอ5 โลใช่ไหมลูกนี้นี่
อันนี้ลูก5 โลสวยมาก
5 โลเป๊ะๆเลย
มาแล้วมาแล้ว
โอเค
พี่เกดค่ะ
เย้
แต่พี่เกียรติไม่ได้ขอนะ
ต่อไป
พี่เกดเอาเหมาเลยไหม
เหมาเข่งเลยไหมคะมีอยู่ประมาณ20 เข่ง
<laughs>
คนข้างๆระวังวะ
ฝั่งนู้นน่ะระวัง
8 กิโล 8ครับ
8 กิโล 8นะจ๊ะ 2,662 บาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
2,662 บาทค่ะ
2,600 ค่ะ 2,600
โอ
เอาไป
้
2,600 ครับ
2,600 ค่ะแม่
เสียงฟอร์ดเบามาก
2,600
2,600
กินเลย
เดี๋ยว ไปกินพรุ่งนี้
ตรงนี้ไม่น้อยอ่ะ
พรุ่งนี้มีไหม
ตรงนี้มีใหม่
ไปกินพรุ่งนี้ดีกว่า
ตรงนี้มีใหม่
นี่เละไป
ใช่วันนี้เธอกินไม่ได้แล้ว
ฝน
อันนี้มันเละไปอ่ะ
ทิ้งให้หน่อยเละไป นี่เละไปทิ้งให้หน่อย
เอาเรากินแล้วให้พี่ฝนหน่อยโอ้ย
โอ้ยโอ้หนักมือคุยแล้ว
มาเท่าไหร่
2,600 ครับ
2,600 ค่ะ E151 แม่พิมพ์รหัสมาเลย พิมพ์รหัสมาเลยรับพิมพ์รหัสสปป.ลาวส่งไม่ถึงนะจ๊ะต้องว่ายข้ามแม่น้ำโขงมาเลย มาลงที่หนองคายแล้วจะส่งไปให้
มาแล้ว 2,600 บาทนะฮะ
2,600 ค่ะ E151 รับพิมพ์รหัสและชื่อเล่น
E151 นะครับ
E151 ค่ะพิมพ์รหัสและชื่อเล่นมาเลย
ครับผม เย
ปิดที่พี่เกต้ค่ะ
พี่เกดหลายรหัสมากเลยนะเนี่ย
เอาดิ พี่เกดจริงปะเนี่ย ขอคนไม่เล่น
เอาปากกาน้ำมา
ไปพี่เกดขอบคุณค่ะ
จริงเหรอพี่เกดจริงไหมนี่
ปากกาเนี่ยนั้น
เอาดีขอตื่นเต้นแล้วนะ
ในกล่องอะ ข้างล่าง
ต่อไป
พี่แสงขอด้วยนะ
มานี่เอาไปเลยหนึ่งลูก
อาจารย์จตุรงค์อยากกินทุเรียนไหม
4 กิโล 6ครับ
อาจารย์จตุรงค์นี่ค่ะ
1,387 บาทค่ะ
1,387เอาไป 1,320
ช่วยจัดให้2 กล่องกิโลก็ได้ส่งเชียงใหม่พร้อมโอน
เย้
2กล่องกล่องละ2ลูกจัดให้เขาเลย2 รหัส
ได้เลยมาเอาลูกนี้เลย
เดี๋ยวรหัสนี้ก่อน
ผมหาไม่เจอเลย
ให้ปอดิฝารั่วนะ
ไม่เจอจริงๆ
อยู่ข้างล่างยังดูเนี่ยในข้างนอกนี่แหละ
เท่าไหร่นะอันนี้เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่นะครับ
ที่นั่งแต่ว่าอยู่ตรงชั้นวางข้างล่างอยู่ตรงชั้น
1,400
ทวนใช่ไหม
เก๊ะเก๊ะแต่มันไม่ได้ปิดหรอกเก๊ะ
ใช่ไหมอ่ะ
น้ำหนักเท่าไหร่น้ำ
ไอ้ตรง
4 โล
หนักเท่าไหร่
6ครับ
1,387
1,387เอาไป 1,350
<laughs> เอาไป 1,350 ครับ เอาไป 1,350
ช่างให้พี่คนนั้น2กล่องหลังบ้านหน่อยแล้วยกมาให้เขาดู2กล่องของเขา
ได้มา
หรือว่าไม่ได้เทียบบอลนะนี่รักบอล
หลังบ้านช่างให้สองกล่องค่ะ
มาเร็วมาเร็ว
พี่ตาลค่ะ
yes ปิดแล้วเหรอ
เอา2กล่องใหญ่ๆเอา2ลูกเอา4ลูกใหญ่ๆเอาใส่2กล่องส่งให้เขา
ต่อเลยนะ
เลยเดี๋ยวหลังบ้านอ่านแล้วเอามาให้
อยากกินฟอร์ดขายไหม
เธอเขียนราคา
อาจารย์จตุรงค์บอกเข้าไป
โอ้ยถ้าเป็นอาจารย์ได้อยู่ครับ
อีฟอร์ด
พูดเล่นอาจารย์แฮร์รี่
เอางี้เลย
7 โลครึ่งครับ
ช่างมิติมัน
2,199 บาทค่ะ
ใช่นะ
2,199 บาทครับ
โชว์งวง
2,199 เอา 2,150
โชว์งวงโชว์งวง
เอา 2,150 พอครับ
ขายทุเรียนนะใครเขาให้เอาด้านนั้นให้ลูกค้าดูล่ะ
โชว์งวง
เนี่ยมันติดเล่นอย่างนี้ไง
อันนี้จะนี้เป็นเฟซนะ
ก็ในนี้เล่นได้นี่แหละมันคือทางของเรา
เฟซ ทำไมกัน
ก็โดนลูกเมื่อกี้
โดนแล้วไม่จำมันยังไม่มีช่องทางทำมาหากินจะเป็นพ่อค้า
เฟซไงอันนี้ในเฟซไง
ให้ยิงกลับเลย
E153 ค่ะ 2,150
ยุงกัดเดือน3ไปดูอะไร
ไม่คุณธนกรคุณต้องเอฟค่ะไม่ใช่คุณไม่ให้ติดต่อเบอร์นี้เบอร์นั้นไม่มีอะ
ปอบ
คุณจะเอาหรือเปล่าคุณธนกร E153 ค่ะ
มา
2,150 ได้2ลูกใหญ่ๆ
E153 นะฮะ
ใครจะรับพิมพ์รหัสกับชื่อเล่นมาค่ะคุณแม่
E153 นะครับ E153
2,150 ใครจะรับ
2,150 มาใครจะรับมาเลยพิมพ์รหัสตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับ
ตามด้วยชื่อเล่นมาเลย มีไหมคะ
มีไหมครับ
รอแป๊บหนึ่งมันดีเลยมากเลย
E153
มาแล้วค่ะ
มาแล้วเย้พี่อะไรนะครับ โอ ฮะ
พี่โอ
โอเค พี่อะไรนะ
แล้วก็ไปพูดเจอ
พี่อะไรนะเมื่อกี้
หนุกมาก
มาแล้ว7 โล 1ครับ
ไม่รู้มัน
2,087 บาทค่ะ
จะเป็นพ่อค้าแต่ไม่รู้จักวิธีการจะขายของ
2,087 บาทค่ะ
มาขายมา
ไม่รู้เรื่องรู้ราว
ลุกมา
2,087 บาทค่ะ
ฮะ
ทำให้ดูหน่อยเร็ว
2,087 บาทค่ะ
มาเดี๋ยวจะอยู่หลังกล้องเองมาเร็ว
2,050 บาทค่ะ
2,050 บาทค่ะ
2,050 บาทค่ะ
เหนือมันเละ
มาเร็ว มาเท่าไหร่นะ
สองกล่องกำลังช่างให้อยู่นะจ๊ะพี่
2,050 มาเร็ว อุ้ย
ประมวลประมาณประมวลมาเอฟอันนี้ค่ะพี่ประมวลไม่ต้องไปยุ่งของคนอื่นเขา
2,050
เขาเตียวโน่นเห็นเจ๊เสื้อโน่นไหมเขากำลังช่างอยู่ เนี่ยเจ๊ประมวลคุณน่ะมาเอาอันนี้เลยไปไม่ต้องไปยุ่งกับเขา 2,050 ค่ะ E154
มาแล้ว
E154
I love Facebook I love Facebook
E154 ค่ะ ไปที่พี่ตูน
Yes Woo ขายดีเว้ย
ชีวิตสนุกแหละที่นี่มันไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้น
ต่อไป
เฮ้ยสองลูกนี่ออกไปหลายลูกแล้วนะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยอย่าไปไกลเว้ย
8 โลครึ่งครับ8 โลครึ่ง
8 กิโลครึ่ง 2,578 บาทค่ะ
2,578เอาไป2500พอ มารหัสอะไรครับ E155
155ค่ะ
2,500ค่ะ
2,500ครับ E155 มาเร็ว E155 นะครับ
พี่อะไรอ่ะ พี่แก้วถ้าพี่จะรับพี่พิมพ์รหัสนะ
E 155ไปเลยครับ E 155 2,500 บาทนะครับ
ไป
เป็นแต่แซ่บเนาะ
แป
กินทุกอย่างที่ขวางหน้าจริงๆเลยคนนี้
วเอาน้ำเปล่า ของอาจารย์เหรียญ
2500นะครับ 2500
พี่แก้ว พี่แก้วต้องใส่รหัสนะมาที่นี่นะ
พี่แก้วพิมพ์ว่าพี่แก้วรับ
เลขบัญชีครับพี่
ใส่รหัสนะครับ ใส่รหัส E 150แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นโอนโอ้ E 155ตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับมา
พี่ธนกรอย่าพิมพ์ขอเลขบัญชีเดี๋ยวจะโดนมิจฉาชีพหลอก อย่าพิมพ์ขอเลขบัญชี อย่าพิมพ์ขอเลขบัญชีหน้าไลน์เดี๋ยวมิจฉาชีพมันทักไป ถ้าอยากได้ให้ทำตามระบบคือพิมพ์รหัสมาและใส่ชื่อเล่น อย่าทำอะไรให้มันดูยุ่งยาก และเดี๋ยวโดนมิจฉาชีพหลอกแล้วมันเสียดายเงินเพราะว่าทุเรียนมันไม่ใช่ลูกละหลักร้อยมันหลักพันเข้าใจไหมเนี่ย
มาเลยครับ ครับผม
เข้าใจไหมทำตามระบบไม่ใช่ว่าโทรมาเบอร์นี้โอนบัญชีมีไหม อย่า ทำตามระบบมันไม่ได้ยากอะไรเลยเนี่ยอันนี้ก็ไม่มีเจ้าของถ้าจะเอาพี่ก็พิมพ์มาเลยพี่แค่ F 2รหัสก็พี่ก็ได้แล้ว2กล่อง E 155ค่ะ 2,500 ถ้าจะรับอะพิมพ์รหัสกับชื่อเล่นมาได้เลยค่ะ
มาอี มาครับมาครับ
นะ